สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง เกี่ยวกับผู้เกิดปีฉลูหรือนักษัตริย์ฉลูนะครับซึ่งเป็นดวงช่วงระหว่างเดือน ตุลาพฤศจิกาและก็ธันวาเป็นไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นดวงของผู้เกิดปีฉลูนะครับเป็นไตรมาสสุดท้ายของ ปีนี้นะครับเกี่ยวกับการงานและก็การเงินเป็นหลักนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณในคำคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ในการพยากรณ์ดวงนั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของผู้หนึ่งผู้ใด ในการพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นแนวทางเป็นพลังใจ กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับ ขอบคุณครับ การพยากรณ์ดวงของผู้เกิด ปีฉลูหรือนักษัตริย์ฉลูนะครับไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ก็ได้เปิดไพ่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าการเงินการงาน ของ ผู้เกิดปีฉลูในสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ใน ตัวตนของผู้เกิดปีฉลูนะครับ เปิดไพ่ออกมา ใบแรกก็ได้ เก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วย ซึ่งเป็นบ่งบอกถึงความตัวตนของ ผู้เกิดปีฉลูในไตรมาสหลังนี้นะครับ ก็เป็น ช่วงชีวิตที่ ชาวนักษัตริย์ปีฉลูนั้น จะใช้ชีวิตแบบมีความสุขด้วยตัวเองมากกว่านะครับจะเป็นช่วงที่กินอิ่มนอนหลับ นะครับจะมีความพึงพอใจกับชีวิตในปัจจุบันของตนเอง การใช้ชีวิตสามเดือนนี้ก็จะเน้นถึงความสุขกายสบายใจของตนเองเป็นหลักนะครับเป็นสามเดือนที่ ชาวปีฉลูนั้น มีความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะทำการสิ่งใด ก็จะให้เกิดความมั่นใจสูง อาจจะ ไม่ค่อยสนใจกับงานบ้างนะครับในบาง เวลาหรือว่าโดยส่วนมากของสามเดือนนี้นะครับอาจจะลดน้อยในการสนใจ การ โฟกัสในเรื่องของการงานเท่าที่ควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะ ลดในการสนใจในเรื่องของการงานลงไปบ้าง นะครับแต่ชาวปีฉลูหรือนักษัตริย์ปีฉลูนั้นก็ยังจะ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ยังมีโอกาส ที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตได้เป็นอย่างดีด้วยการอุปถัมภ์สนับสนุนของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในไพ่ใบต่อมานะครับเป็น ภพของเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนนะครับปัตตานิ ก็มีชื่อเสียงมีความก้าวหน้าสำเร็จ นะครับ หน้าที่การงานก็เป็นที่ยอมรับที่ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นความสามารถและก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจนะครับก็มีการพัฒนามีความมั่นคงมีชื่อเสียงเป็นอย่างดี การดำรงในหน้าที่ตำแหน่งใด ก็จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเป็นช่วงที่จะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับ ในภพต่อมานะครับในตำแหน่งต่อมาไพ่ของ สหัชชะนะครับ Strength ความแข็งแรงในสังคมในสังคมรอบข้างนะครับและก็ในสังคมเพื่อนฝูง ก็เป็นความเข้มแข็ง ที่ดีนะครับ ชาวปีฉลูจะได้รับความนอบน้อมได้รับการเคารพนับถือ สังคมเพื่อนฝูงคนรอบข้างก็จะให้ความยำเกรงนะครับเกรงอกเกรงใจ ต่อชาวปีฉลูเป็นอย่างดี ก็ไม่มีปฏิกิริยาในเรื่องของการกัดแย้งกัดขืนแต่อย่างใดนะครับ มีความสุข กับการใช้ชีวิตในสังคม รอบข้างสังคมเพื่อนฝูงนะครับ ต่อมาเป็น เด็กถือเหรียญนะครับในภพปุตตะ เป็นความสุขที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นภพของการเกิดความสุขใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาก็มีเรื่องดีๆของการงานที่ มีเข้ามานะครับการเงินก็มีเข้ามาเป็นงานการเงินดีการงานดี เป็นช่วงไตรมาสที่ ชาวนักษัตริย์ปีฉลูนั้นจะต้องทุ่มเท อดทนนะครับ และก็ต้องขยันให้มาก เพื่อให้ชีวิตนั้นที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับให้สิ่งดีๆเข้ามา อ่านที่เริ่มต้นใหม่ๆนั้นก็ต้องสนใจ เป็นพิเศษนะครับและก็ ให้ชาวปีฉลูนั้นลงมือทำอย่างเอาจริงเอาจังทั้งกายและใจทุ่มเทลงไปนะครับ ก็จะ มีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาให้กับนักษัตริย์ปีฉลูนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ ใน Temperance นะครับในภพของสุภะ ความเจริญ การไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะครับก็จะเกิดขึ้นกับปีฉลูในไตรมาสนี้อย่างแน่นอนนะครับไพ่ Temperance ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือการปรับสมดุลให้เกิดขึ้น อาจจะเกิดการโยกย้ายเกิดขึ้นได้นะครับเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ในช่วงไตรมาสนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงที่ประกอบสัมมาหาชีพอาชีอาประกอบสัมมาอาชีพใหม่นะครับ ถ้าที่เคยอยู่เคยทำนั้น ที่ผ่านมาเป็นที่อยู่แล้วอาศัยอยู่ ทำหน้าที่อาชีพอยู่ และไม่มีความคืบหน้าไม่มีความเติบโต ไม่เคยสร้างความรุ่งเรืองให้กับชาวนักษัตริย์ปีฉลู เคยมีแต่ความอึดอัดนะครับ อยู่มีแต่ความเจ็บป่วยสุขภาพจิตสุขภาพใจก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในไตรมาสนี้อาจจะไปอยู่ในที่ ใหม่ที่ที่ให้ความสุขใจมากกว่าเดิมจะไปประกอบสัมมาหาเลี้ยงชีพก็สามารถที่จะ สร้างความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่เคยเป็นอยู่นะครับ ปุ๊บต่อมานะครับไปใบต่อมา Justice นะครับ เป็นภพของลาภะ ความสำเร็จก็ได้รับความยินดีเข้ามาดีใจจากความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดกับชาวปีฉลูในไตรมาสนี้จะเกิดความยุติธรรมให้กับชาวปีปีฉลูนะครับ จะได้รับการยอมรับนับถือเป็นอย่างดีถ้าอดีตที่เคยผ่านมานั้นจะทำสัญญาใดๆหรือจะตกลง ข้อตกลงใดๆกับผู้ใดกับใครนะครับแล้วก็ถูกปฏิเสธหรือมีการบ่ายเบี่ยงมาตลอด ไม่เกิดผลสักทีหนึ่งนะครับ หรือเกิด ขาดความยอมรับ จาก คนรอบข้างจากหุ้นส่วนหรือจาก ผู้ใดก็ตามนะครับซึ่งไม่เกิดไม่ ก่อให้เกิดความยุติธรรมในที่ผ่านๆมานะครับ ในไตรมาสนี้ก็จะเกิดความยุติธรรม มีความถูกต้องเกิดขึ้นให้กับ ผู้เกิดปีฉลูนะครับ ไม่ว่าการตกลงใดๆการทำสัญญาใดๆถ้าหากว่าจะมีก็จะมีเกิดขึ้น ทุกอย่างจะถูกต้องเป็นไปด้วยความยุติธรรมให้กับเจ้า ปีฉลูนะครับ ต่อมานะครับเป็นภพของ กระดุมพระนะครับแปดไม้เท้า ในเรือนทรัพย์สินเงินทองนะครับในเรื่องของ เอ่อ ที่จะบังเกิดมีให้กับเจ้าปีฉลูอย่างมากนะครับเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองก็ด้วยการงานหน้าที่ที่มีมากมายหลากหลายก็มา ให้เจ้าปีฉลู ได้ทำนะครับงานที่ดีกว่าที่เคยทำได้เงินได้รายได้มากกว่าที่เคยได้รับมานะครับ ก็เพียงให้เจ้าปีฉลูนั้น ไม่ย่อท้อนะครับมีความขยันขันแข็งไม่ว่างานจะมากก็ตาม ก็ให้ทุ่มเทกับการทำงานเอาอย่างเอาจริงเอาจังนะครับตลอดไตรมาสนี้ อย่าละเลย กับ การงานนะครับ ให้ความโกให้โฟกัสกับการงาน ในเรื่อง งานต่างๆที่มีเข้ามานะครับเกี่ยวกับหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการงาน นะครับงานที่มีเข้ามาเยอะก็อย่าได้ละเลยเหมือน ที่ป้ายข้าวต้วยที่บอกว่า อาจจะมีการ ลดการโฟกัสในเรื่องงานไปบ้างนั้น ก็ขอ เพียงแต่เจ้าปีฉลู นัก นักษัตริย์ปีฉลูนั้น เอาใจใส่ในเรื่องของการงานที่มีเข้ามามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็น ลูกน้อง ลูกจ้างหรือว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ตามนะครับ ก็สร้างแรงกระตุ้น มาสนใจในเรื่องของการงานที่มีเข้ามาเยอะเข้ามามากในช่วงไตรมาสนี้นะครับก็จะทำให้ มีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้นให้กับเจ้าปีฉลู อย่างแน่นอนนะครับ ภพต่อมานะครับไพ่ใบต่อมา เดอะซันนะครับ ภพปันธุ ในพื้นฐานทางครอบครัวเครือญาติของ นักกษัตริย์ปีฉลูนะครับ ก็เป็นผู้ที่ ในทางสายวงศาคณาญาตินั้นไม่ได้เป็น พื้นฐานดวงที่ ลำบากนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพื้นฐานทางการดวง ที่มีความรุ่งเรืองนะครับ มีทั้งเงินทองทรัพย์สินอสังหาอสังหาริมทรัพย์นะครับพื้นดวงเป็นเดอะซันนะครับ จึงไม่ใช่เรื่องยากเลยที่ชาวปีฉลูนักษัตริย์ปีฉลูจะได้รุ่งเรืองเติบโตได้ นะครับที่จะมีอะไรพร้อมสมบูรณ์พูนสุขได้ทั้งการงานที่ดีการเงินที่ดี แม้แต่ความรักก็อาจจะเป็นรักที่ดีๆที่จะมีเข้ามาได้นะครับ ในภพต่อมานะครับ ไพ่สี่เหรียญนะครับไพ่สี่เหรียญในภพของอรินะครับ จากปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ ที่เป็นอริกับเจ้านักษัตริย์ปีฉลูถ้าที่ผ่านมา ที่ทำให้ปีฉลูนั้นไม่สามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้เลยในที่ผ่านๆมานะครับ ตั้งที่พยายามดิ้นรน ที่จะ ให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ แต่ก็ไม่บังเกิดความสำเร็จได้เลยนะครับ ดิ้นรนเท่าไหร่ ก็ยิ่งจ่ายออกไปมากเท่านั้นนะครับ ก็ทำให้มีเก็บอ่าไม่มีเหลือเก็บเหลือใช้ในที่ผ่านมาก็พบกับความยุ่งยากลำบากนะครับ แต่ในไตรมาสนี้ เจ้านักษัตริย์ปีฉลู ก็จะได้เก็บเงินเก็บทองได้สักทีนะครับ เป็นไตรมาสหลังที่จะเป็นช่วงเวลาที่เจ้า นักษัตริย์ปีฉลูจะมีการเริ่มรู้จักในการมัธยัสถ์รู้จักเก็บออมรู้จักรู้จักในถึงในคุณค่าของเงินมากขึ้นนะครับ จะคิดจะใช้จะจ่ายอะไรจะลงทุนทำอะไรก็ตามก็จะมีการคิดไตร่ตรองรอบคอบนะครับถึงผลได้ผลเสียผลประโยชน์ที่ได้รับ การใช้จ่ายออกไปคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายหรือไม่นะครับก็จะทำให้นักษัตริย์ปีฉลูในไตรมาสนี้จะรอบคอบมากยิ่งขึ้นรู้จักมัธยัสถ์ในการเก็บออมเงินมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ เกิดเงินทองขึ้นมีเงินเก็บออมขึ้นให้กับเจ้านักษัตริย์ปีฉลูนะครับ ในภพต่อมาไพ่ใบต่อมานะครับ ภพมรณะ แปดดาบนะครับ ภพมรณะมรณะก็ไม่ค่อยดีนะครับแปดดาบก็ไม่ค่อยดีแต่ก็ถือว่า สิ่งที่ไม่ดี มันก็จะสูญสิ้นสูญสลายไปนะครับ แปดดาบกับสภาวะกดดันต่างๆความอึดอัดต่างๆทั้งหลายนะครับอะไรที่เคยไม่สามารถทำได้ตามใจที่ดังปรารถนาต่างๆตามที่ใจต้องการนะครับ ปัญหาต่างๆที่ไม่มีทางออก ทุกอย่างเหล่านี้นะครับ มันก็จะจบสิ้นลงนะครับ มันจะสูญสลายไปมัน จะหมดไปจากเจ้าปีฉลูในไตรภพในไตรมาสนี้นะครับ ก็จะ หมดสิ้นไปทุกอย่างความอึดอัดทุกอย่างก็จะหมดไปอะไรที่มองไม่เห็นหนทางก็จะหมดสิ้นไป นะครับ ทำให้เกิดความโล่งอกสบายใจต่อไป ให้กับเจ้านักษัตริย์ปีฉลูนะครับ ไพ่ภพต่อมานะครับกัมมะ สามดาบนะครับ เรื่องของหน้าที่การทำงาน ในสถานที่การทำงานของ นักกษัตริย์ปีฉลูในไตรมาสหลังนี้นะครับ ก็อาจจะเกิดความ ลำบากใจสักนิดหนึ่งนะครับในการทำงานในที่ทำงาน ที่อาจจะมีเรื่อง จุกจิกเข้ามาทำให้เกิดความหงุดหงิดนะครับที่ต้องทำให้ชาวปีฉลูไม่ค่อยสบายใจนักในสถานที่ทำงานนะครับที่อาจจะมาจาก เพื่อนร่วมงาน ในที่ทำงานนะครับอาจจะ มีการเกิดการแตกคอกันขึ้นหรืออาจจะเพื่อนร่วมงานไม่ลงรอยกัน นะครับอาจจะมีแต่การพูดจาให้เจ็บช้ำน้ำใจเกิดขึ้นซึ่งกันและกันก็อาจจะสร้างความหงุดหงิด ให้กับนักกษัตริย์ปีฉลูได้นะครับในช่วงไตรมาส สุดท้ายของปีนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่เป็น ปัญหาอะไรมากนักนะครับ ในไพ่ใบต่อมานะครับในภพ วินาศนะครับ Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นไตรมาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ที่ยิ่งใหญ่ให้กับเจ้านักษัตริย์ปีฉลูนะครับ เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปจากเดิมอย่าง สิ้นเชิงนะครับอะไรที่เคยผิดหวัง อะไรไม่เคยสมหวัง ไตรมาสนี้ก็จะเกิดความสมหวังให้กับนักกษัตริย์ปีฉลูนะครับอะไรที่เคยปิดบังซ่อนเร้น ก็จะได้รับการเปิดเผยให้รู้เด่นเห็นแจ้งนะครับอะไรที่เคยอยู่ไกลก็จะเข้ามา จะขยับเข้ามาให้อยู่ชิดใกล้นะครับอยู่ชิดใกล้นะครับ อะไรที่ผ่านมาถ้าเจ้านักกษัตริย์ปีฉลูอยู่เพียงลำพังโดดเดี่ยว ก็จะมีคนที่เข้ามาใกล้ชิดให้ คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุย ก็จะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปนะครับ สรุปโดยพอประมาณนะครับไตรมาส สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อย ไตรมาสหลังของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้นะครับ เจ้านักกษัตริย์ปีฉลู แม้ว่าอาจจะไม่ค่อยโฟกัสกับเรื่องงานมากนักนะครับที่ทำงานด้วยความสบายใจอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องอื่นเสียมากกว่างานแต่อย่างไรก็ตาม การทำงานแบบสบายสบายใจ มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนที่ดีนะครับ ก็ขอชาวนักกษัตริย์ปีฉลู อย่าได้ละเลยในเรื่องของการงานนะครับ ก็จะทำให้เจ้านักกษัตริย์ปีฉลูนั้น มีการงานที่จะก้าวหน้าเติบโตต่อไปนะครับโดยเฉพาะงานใหม่ที่ต้องทุ่มเททั้งกายและใจอย่างจริงจังนะครับก็จะ ได้เป็นที่รองรับและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนมีเงินมีทองเข้ามามากมาย ก็จะได้มีเงินเหลือเก็บมีทองเหลือใช้นะครับ ก็ในไตรมาสนี้ก็จะเกิดเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมให้กับ เจ้านักกษัตริย์ปีฉลูอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็ดวงการงานการเงินโดยประมาณ นี้นะครับให้กับชาวนักกษัตริย์ปีฉลูผู้เกิดปีฉลูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เกิดปีฉลูนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอยุ่นนะครับก็พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ